ผลการดำเนินงานผู้อำนวยการสถาบันบริการวิชาการ แห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 17 มิถุนายน 2564 สิ้นสุด 30 กันยายน 2565 ผลการประเมินการปฏิบัติงาน องค์ประกอบการประเมินมีดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ของงาน ค่าคะแนน 50 คณะอนุกรรมการให้ 50 คะแนน องค์ประกอบที่ 2 สมรรถนะของลักษณะงาน ค่าคะแนน 50 คณะอนุกรรมการให้ 48 คะแนน รวมทั้งสิ้น 98 คะแนน จากผลการดำเนินงานองค์ประกอบที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ของงาน ระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 สิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2565 รวมรายได้ค่าบำรุง 22,809,425 บาท 73 สตางค์ รวมค่าใช้จ่าย 7,608,644 บาท 87 สตางค์ เป็นผลให้รายได้สูงกว่าค่าใช้จ่าย 15,200,780 บาท 86 สตางค์ อนึ่ง รายได้ข้างต้นไม่รวมรายได้ค่าบำรุงจากโครงการที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลในสถานการณ์ฉุกเฉินจำนวน 407 ล้านบาท ซึ่งไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการ คณะอนุกรรมการจึงมีมติให้คะแนนประเมิน 50 คะแนน องค์ประกอบที่ 2 สมรรถนะของลักษณะงาน มีดังนี้ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ระดับดีเด่น ค่าระดับคะแนน 5 มีรายละเอียดดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบตามโครงสร้างองค์กร แบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายวิชาการและวิจัย ฝ่ายพัฒนาโครงการ จัดทำแผนการจัดหารายได้ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติงานจริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและพันธกิจของสถาบัน ปิดงบการเงินประจำปีงบประมาณ 2565 ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด รายงานผลการดำเนินงานต่อคณะกรรมการสถาบันบริการวิชาการทุกไตรมาส ให้ผู้รับบริการประเมินความพึงพอใจผ่านระบบออนไลน์ ผู้ประเมิน 306 คน ผลประเมินอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 1.62 จัดทำระบบบริหารจัดการโครงการผ่านระบบออนไลน์ EPMS เพื่อบริหารจัดการข้อมูลอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นำระบบกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์มาใช้ในด้านบริหารการเงิน เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน จัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นมาตรฐานในการดำเนินงานให้กับเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการ จัดทำแผนความเสี่ยงประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อควบคุมการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพ ดำเนินการจัดทำประกาศสถาบันบริการวิชาการ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวและสอดคล้องกับภารกิจของสถาบันจำนวน 6 ประกาศ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์บริการ เพื่อนำเสนอ เชิญชวนนักวิจัย หน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย จัดโครงการพัฒนาบุคลากรของสถาบัน 2 โครงการ ได้แก่ การฝึกอบรมการเขียนข่าวและการประชาสัมพันธ์ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนางานบริการวิชาการสู่เชิงพาณิชย์ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2 การบริการวิชาการแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และชุมชนท้องถิ่น ได้ระดับดีเด่น ค่าระดับคะแนน 5 มีรายละเอียดดังนี้ จัดทำฐานข้อมูลในระบบผู้เชี่ยวชาญแห่งมทร.อีสาน RMUTI Expert เพื่อรวบรวมข้อมูลความเชี่ยวชาญของนักวิจัยภายในมหาวิทยาลัย ผลการประเมินความพึงพอใจการให้บริการประจำปี 2565 อยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 92.20 ดำเนินโครงการบริการวิชาการ 329 โครงการ ประสบความสำเร็จโดยสามารถส่งมอบงานได้ตามระยะเวลาที่กำหนด 323 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 98.18 ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 3 การยกระดับโครงการบริการวิชาการในระดับชาติและนานาชาติ ได้ระดับดี ค่าระดับคะแนน 3 มีรายละเอียดดังนี้ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนาบุคลากรวิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติ มีโครงการต่อเนื่องจากการบันทึกข้อตกลง โครงการฝึกอบรมสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ ลูกไก่ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการแสดงศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม มีโครงการจัดกิจกรรมต่อเนื่อง 22 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จมีนาคม 2565 ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 4 การขยายผลงานวิจัยและนวัตกรรมสู่เชิงพาณิชย์ เพื่อนำองค์ความรู้เทคโนโลยี สร้างรายได้ให้กับมหาวิทยาลัย ได้ค่าระดับคะแนน 5 ระดับดีเด่น จัดทำแผนงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์ สถาบันบริการวิชาการได้มีการประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมในช่องทางออนไลน์ และเข้าร่วมกิจกรรมจัดแสดงผลงาน Thailand Tech Show 2022 ในวันที่ 10-11 ตุลาคม 2565 ซึ่งผลงานที่จัดแสดงยังไม่ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ทางสถาบันจึงได้ร่วมกับนักวิจัย ปรับปรุงและพัฒนาผลงาน เพื่อให้สามารถจำหน่ายได้เป็นจำนวน 4 ชิ้นงานดังนี้ จากการแสดงผลงานสูตรไอศครีมโยเกิร์ตสับปะรด เสาวรส เสริมดักแด้ไหม ปรากฏว่าศึกษาวิจัยแล้วไม่เป็นไปตามเป้าหมาย จึงได้ดำเนินการปรับสูตร เป็นการผลิตไอศครีมโยเกิร์ตเสาวรส ซึ่งเสริมด้วยโปรไบโอติกและอินูลีน เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาด จัดจำหน่ายเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศผ่านแพลตฟอร์ม จำหน่ายผลงานสร้างสรรค์สามล้อโยกสำหรับคนพิการเฉพาะบุคคล ให้เช่าสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ เรื่องลวดลายบนวัสดุผืนแผ่น ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 5 การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เพื่อการพัฒนาโครงการบริการวิชาการ ได้ค่าระดับคะแนน 5 ระดับดีเด่น ประชุมแผนการทำแพลตฟอร์ม เครือข่ายนักวิจัย ร่วมกับรองอธิการบดี ฝ่ายวิจัย พัฒนานวัตกรรม และบริหารวิชาการ จัดโครงการอบรมผู้ประสานงานของสถาบันบริการวิชาการ เพื่อพัฒนาศักยภาพงานบริการวิชาการ กลุ่มเป้าหมาย ผู้ประสานงานจากคณะและวิทยาเขต ผู้บริหารและบุคลากรสถาบันสหสรรพศาสตร์ เข้าศึกษาดูงานและประชุมหารือ แนวทางการดำเนินงานร่วมกับสถาบันบริการวิชาการ ประชุมความร่วมมือ จัดทำข้อเสนอโครงการสร้างรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับต้นแบบด้วยเทคโนโลยี 5G ในเขตโบราณสถาน ระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และบริษัทเชิดชัยจำกัด ประชุมชี้แจงการเขียนโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ระยะ 5 ปี ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับประจำปีงบประมาณ ปีพุทธศักราช 2567 ประชุมจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 งานบริการวิชาการเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ 2565 118 โครงการ จำนวนนักวิชาการหน้าใหม่เพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ 2565 25 ท่าน ศูนย์กลางนครราชสีมา 15 ท่าน วิทยาเขตสกลนคร 3 ท่าน วิทยาเขตสุรินทร์ 5 ท่าน วิทยาเขตขอนแก่น 2 ท่าน จำนวนเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ 2565 รวม 7 เครือข่าย องค์ประกอบที่ 2 สมรรถนะของลักษณะงาน คณะอนุกรรมการจึงมีมติให้คะแนนประเมิน 48 คะแนน สรุปผลการดำเนินตามองค์ประกอบการประเมิน คณะอนุกรรมการจึงมีมติให้คะแนน 98 คะแนน ทั้งนี้เพื่อประสิทธิภาพการบริหารจัดการ คณะอนุกรรมการประเมินจึงเห็นว่าในปี 2566 สมควรมีการปรับปรุงตัวชี้วัดให้มีความชัดเจน โดยให้กำหนดนิยามของตัวชี้วัด รวมทั้งให้ปรับตัวชี้วัดพื้นฐานที่ประสบความสำเร็จในปี 2565 ไปแล้ว เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จตามแผนและความท้าทายต่อไป